เพิ่มลูกเล่นขนมหวานแบบนี้ เพิ่มมูลค่าได้จริง ทำยังไง ไปดู วันนี้เราเลือกใช้กะทิอัมพวา กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดครับ เราเริ่มจากการทำข้าวเหนียวดำกันก่อนเลยนะครับ นำข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุกครับ ใส่ลงไปในหม้อเลย ใช้ไฟกลางครับ ต้มข้าวเหนียวครับผมให้มีความบานเล็กน้อยนะครับผมเราถึงจะปรุงรสเพิ่ม ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีครับในการทำให้ข้าวเหนียวเริ่มสุกนะครับ แล้วก็มีเม็ดที่บานขึ้น เมื่อได้ที่นะครับ น้ำเขาจะงวดลงแล้วตัวของข้าวเหนียวเขาจะเริ่มบานขึ้น แล้วก็ปรุงรสต่อได้เลยครับ คนจนน้ำตาลเขาละลายดีนะครับผม จากนั้นเราจะเพิ่มความหอมมันนะครับ ด้วยกะทิอัมพวา เดี๋ยวเราไปทำซอสกะทิกันต่อเลยครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับจานอาหารของลูกค้าครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วค่อยเปิดไฟ ใช้ไฟอ่อนนะครับในการคน เมื่อเขาสุกได้ที่ครับผม เขาจะมีความข้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เรามาเริ่มการทำสเฟียร์กันเลยครับ คุณลักษณะของเขาจะเป็นก้อนกลมที่ข้างในจะมีของเหลวอยู่ เมื่อเราจิ้มหรือเรากัดเข้าไปครับผมน้ำเขาจะแตกตัวออกมา เราสามารถนำเทคนิคนี้มาเพิ่มลูกเล่นให้กับจานอาหารเราได้ครับ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะนำสารตัวนี้ครับผมมาพักไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที ก่อนที่จะนำไปผสมตัวของกะทิครับ อัตราส่วนการผสมนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นเราจะนำไปแช่แข็งจนกว่าเขาจะแข็งตัวครับ ต่อไปเราจะผสมตัวของสารแคลเซียมแลคเตตนะครับ ตัวของแคลเซียมแลคเตตเนี่ยครับผมเราจะใช้ในการลอยลูกสเฟียร์ที่เรานำไปแช่แข็งเมื่อสักครู่ครับ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วเราจะพักเขาทิ้งไว้ สามสิบ นาที เราจะต้องแช่เขาไว้นะครับ ประมาณ สิบ นาที ก็จะคนเขาไปเรื่อยๆ เพื่อให้เขาไม่เกาะกันเป็นก้อนครับ เมื่อสเฟียร์เขาเซตตัวนะครับ ก็จะเป็นก้อนกลมน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วเรามาจัดจานกันเลยครับ ล้างน้ำเปล่าเขาเล็กน้อยนะครับ